เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักที่บ้านหนองบัวหมู่ 4 ตำบลนาดี อำเภอหนองแสงค่ะ ก็ได้จัดพิธีมอบกระบือโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้กับสมาชิกวิสาหกิจชุมชน เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ โดยมีนายชวิตป้องขัน นายอำเภอหนองแสงเป็นประธานในพิธีค่ะ ทั้งนี้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามแนวพระราชดำริจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 ค่ะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน ให้มีโอกาสได้โคกระบือไว้ใช้งานเป็นของตนเอง โดยวิธีการเช่า เช่าซื้อ หรือวิธีอื่นใดในราคาถูก ต่อมาระบบทำการเกษตรเปลี่ยนไปเกษตรกรหันมาใช้เครื่องจักรทดแทนแรงงานสัตว์มากขึ้นค่ะ จึงได้เปลี่ยนรูปแบบดำเนินโครงการเป็นการให้ยืมเพื่อการผลิต และการเลี้ยงเชิงอนุรักษ์ ในการมอบกระบือครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนกระบือเพศเมีย 25 ตัว มูลค่า 750,000 บาท จากโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามแนวพระราชดำริ โดยกรมปศุสัตว์ ครั้งนี้เป็นการมอบผ่านวิสาหกิจชุมชนเป็นครั้งแรกจากจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นเกษตรกรใน 4 ตำบลของอำเภอหนองแสง ที่มีคุณสมบัติสมควรได้รับความช่วยเหลือ โดยแม่กระบือที่ยืมไป 1 ตัว มีสัญญาระยะเวลา 5 ปี เมื่อลูกตัวแรกอายุ 18 เดือน จะต้องคืนตัวแรกให้กับโครงการค่ะ เมื่อครบ 5 ปีจะมอบสิทธิ์แม่กระบือและลูกที่เหลือให้กับเกษตรกรค่ะ
ค่ะ โดนการเกษตรนะคะ เกษตร
ครับบ่เป็นบ่ต้องย่านนะครับเพิ่นเอาน้ำเปล่าครับที่ฉีดอยู่ตอนนี้นะครับบ่แม่นสารเคมีนะครับบ่ต้องย่านนะครับคนเริ่มคนเดี๋ยวโอ้ยสิวซั่นละ
ทุกคนครับ ขอบคุณ มาเดี๋ยวสิหามาให้อีกครับ
<laughs>